ผัวฝรั่งนอกใจแสนเจ็บปวดแต่ทำไมไม่เลิก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่โทรเข้ามาเนาะ มาให้พูดคุยนะคะ เป็นชีวิตที่อยู่มานาน เนาะ ผัวฝรั่งนอกใจทำไมไม่เลิก อันนี้ยายจ๋าก็ถามพี่เขาเหมือนกันว่าเออทำไมไม่เลิกนะคะ เพิ่งคุยกันครั้งแรกเนาะ เป็น เอฟ ซี นะคะใน YouTube ของเราเนาะ แกบอกว่าทีแรกๆเนาะ ก็เจ็บปวดมากๆอืม ยอมรับไม่ได้นะคะ แต่เพราะมันเป็นการที่เขาเรียกว่าเป็นที่ตัวเราเริ่มต้นปล่อยเขาจนเกินไป แต่สามีก็ใช่ว่าจะไม่ดีกับเมียทำทุกอย่างเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ดูแลทุกอย่างไม่ให้ขาดตกบกพร่อง เพราะผู้ชายคนนี้เป็นคนมีเงิน แล้วพี่เขาก็อยู่ที่นี่มาก็เกือบสามสิบปีนะคะพี่น้องคะ อ่า อยู่เมืองนอกเนาะ ไม่ใช่ประเทศเบลเยียมนะคะเกือบสามสิบปี สามีเขาเริ่ม อืม มีผู้หญิงก็คือไปเที่ยวพัทยาเนาะ แล้วก็มันพี่เขาพูดตรงๆว่าทำไมถึงพูดว่าเป็นความผิดของพี่ตั้งแต่แรก เพราะว่า เราเนี่ยไม่ห่วงเขา อืม เวลาเรากลับบ้านสามีไปคุกคีที่บ้านนอกไม่ได้ก็ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นนะคะ อ่า ให้เขาอยู่ตรงนั้นเขาก็สนุกสนาน แต่มีสิ่งหนึ่งเนาะที่ผู้ชายคนนี้เป็นคือ โอเคเขาชอบ เปลี่ยนเด็กใหม่เวลาไปกลับมาก็อยู่กับเราที่นี่ อ่า ไม่ได้มีตัวตนนะคะ ไม่ได้คิดที่จะส่งเงินให้ใคร อ่า ไปก็เปลี่ยนไปเรื่อย เขาก็เลยบอกว่า อ่า มันก็เป็นความสุขของฉันน่ะ ก็แรกๆเธออยากไม่อยู่กับฉันเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้กลายเป็นการเคยตัวแล้วชอบให้เด็กดูแลประมาณนั้นนะคะ เรา อ่า ในมุมนี้เนาะยายจ๋าก็ ไม่ได้โทษเนาะฝ่าย ฝ่ายหญิงนะคะ ฝ่ายคนทำงาน เพราะนั่นคืออาชีพของเขา ถ้าเราไม่ป้องกันหรือดูแลตั้งแต่แรก อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ พี่เขาก็ยอมรับ ถามว่าเสียใจไหม เสียใจมากนะคะ เออ แต่พอพูดคุยกันกับสามี เขาก็บอกเธอจะไปคิดมากอะไร เออ เราก็มาทีก็มีความสุขไป อ่ะ เมียก็กลัวทั้งโลก กลัวทั้งภัยใช่ไหม เออทีนี้เธออยากทำอะไรเธอก็ทำไป อย่างเงินทองนี้เขาไม่หวงเลย เขาไม่ได้หวงเลยกับเมียนะคะ ไปสร้างบ้านหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้องก็แล้วแต่ขอเท่าไหร่ก็คือให้เพราะเขาเป็นคนมีเงิน อ่า มีกิจการดีนะคะ เมียอยู่ที่นี่มาทำงานก็ขนาดว่ามีสามีรวยแล้วนะ อ่า แกก็เลือกที่จะทำงานเหมือนกันแต่ไม่ได้มากนะคะ ก็คือหางานพิเศษเพื่อที่จะทำให้ตัวเองผ่อนคลาย ออกจากวังวนตรงนั้น แกบอกว่าที่พี่ได้ออกมาทำความสะอาดบ้านนะคะ ไม่ได้เป็นบริษัทอะไรเนาะ ไม่ได้เข้าเหมือนบริษัทยายจ๋านะคะ อ่า ยุบจุ๊บจิ๊บจิ๊บแค่คนรู้จัก อาทิตย์นึงก็ประมาณ สาม สี่ สามวันนะคะเพื่อที่จะออกมาได้พูดคุยได้ผ่อนคลายถ้าบอกตรงๆเลยตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นเนาะเกิดเรื่องขึ้นมาแรกๆเลยตั้งแต่เจ็ดปีแรกเลยนะ ถ้าแกไม่ได้ทำงานแกก็คงจะอยู่ไม่ได้นะคะแล้วก็ลูกก็มีสองคนเนาะลูกสองคนผู้หญิงผู้ชายก็เป็นลูกครึ่งด้วยกันการดูแลลูกเต้าการดูแลเมียเงินเข้าบัญชีเป็นพันนะคะให้เมียเนี่ยปกติอยู่ที่นี่ก็เช่นกัน เขาทำได้เพราะเขาเป็นคนมีเงิน ถามพี่ว่าแล้วเจ็บปวดอย่างเงี้ยพี่ทนทำไมยายจ๋าก็ถามตรงๆนะคะอันนี้ไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัวเนาะ พี่เขาก็เลยบอกว่า คิดถึงสิ่งที่เราได้แล้วก็สองลูกสองคนสาม อ่าแกถามสามีว่าเธอจะไปเกมะเละเกเมาที่ไหนหรือว่ามีผู้หญิงยังไงอย่าเอาเข้าบ้าน บ้านหลังนี้เป็นของฉันและลูกเขาก็เขียนสัญญาให้กับลูกและเมียนะคะอืมเขาทำสัญญาให้กับลูกและเมียสองคนเป็นของเขาอ่าแล้วก็จะมีพินัยกรรมหรือของหลายอย่างเป็นของเขาให้ลูกกับเมียเขาก็บอกว่าสัญญาในส่วนนี้นะคะแต่ส่วนที่ว่าเขาเรียกว่ากำไรชีวิตฝรั่งพูดอย่างนี้นะคะอ่ากำไรชีวิตของเขาเนี่ยปล่อยเขาเถอะ นะพอหลังๆจากนั้นมาเขาอยากไปเมืองไทยแล้วเขาก็ไปนะคะเขาอยากไปเที่ยวเมื่อไหร่เขาก็ไปเพราะเขาเป็นคนมีเงินเนาะอ่าพี่เขาก็เลยบอกว่าเออทำใจจ้ะเอ้ยชีวิตคนเราอะนะอ่าพี่ก็หันเข้าหาธรรมอืมทำบุญนะคะเข้าวัดเข้าวาอย่าไปจดจ่ออยู่ตรงนั้นเพราะชีวิตเราก็ไม่ได้เสียในส่วนที่เราได้แกว่างั้นโอเคความรักบางครั้งมองก็น้ำตาตกแหละเพราะนั่นคือผัวแต่พอนานๆอยู่ไปเข้ามันเหมือนเสี่ยว <laughs> เป็นเหมือนผลพลอยได้ เป็นเหมือนผลพลอยได้หรือว่าส่วนที่เราได้แล้วไม่ขาดนะคะเออแล้วลูกเขาก็ไม่ได้มาเห็นอกเห็นใจหรือจะมามองว่าพ่อเขาทำผิด เพราะการที่พ่อเขารับผิดชอบแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง อืมเขาก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่อง พอสุดท้ายนานไปก็เหมือนว่าอ่าแกอายุมากเข้าแกก็เข้าวัดเข้าวาแกก็บอกตัวเองว่าเราแยกห้องกันอยู่นะเป็นเหมือนค่อยพ่อกับลูกแล้วเพื่อที่จะอยู่กับลูกเท่านั้น ส่วนฝรั่งนี้แบบบอกเลยว่าคนเราถ้ามันกินของแซ่บแล้วอะใช่ไหม อันนี้พูดตรงๆนะขอโทษขออภัยนะผู้ชายไม่ว่าคนไทยหรือฝรั่งป่ะเออ แล้วสิ่งเหล่านี้จะทำได้ก็คนมีเงิน ใช่ไหม ก็คนมีเงินนะ <laughs> สิ่งนี้ที่ยายจ๋าพูดเสมอนะคะว่าเออ การไปเมืองไทยถ้าเราปล่อยปละละเลยสามีจนเกินไปเนี่ยอ่ามันก็จะไปเจอแบบนี้แหละ นะยิ่งถ้าคนมีเงินเนี่ยทำอะไรก็ได้ใช่ไหมอ่าเสร็จแล้วเรามันก็ย้อนมองอีกทีมันก็เป็นความผิดของเราที่ปล่อยเขาอยู่ตรงนั้น พี่เขาก็บอกอะนะ ถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมแรกๆอะย้อนกลับไปอีกรอบนะคะถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็บอกว่าที่รักอยู่อย่าคิดมากฉันก็ไปเมืองไทยทีก็แค่นั้นน่ะสนุกสนานแล้วเป็นครั้งแรกของเขาในปีแรกที่กลับมาแล้วทะเลาะกันใช่ไหมแล้วเธอก็ปล่อยฉันเองอ่ะฉันไม่ชอบที่จะไปบ้านเธอบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รังเกียจครอบครัวนะคะเงินทองเมียจะช่วยพี่น้องเนี่ยได้เลยอืมนะเพราะเขาเป็นคนมีเนาะไม่ได้รังเกียจครอบครัวแต่ไม่ชอบการอ่าเขาเรียกว่าบ้านๆไม่มีอะไรเลยบ้านนอกอ่ะเออเย็นมาต้องนอนไม่มีบาร์ให้นั่งไม่มีสาวให้คุยไม่มีนวดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนั้นคือนิสัยของคนมีเงินนะคะทีนี้มันก็เป็นอย่างนั้นตลอดมาจนปัจจุบัน นะจะเข้าสามสิบปีละ แกก็บอกว่าแกก็คุยเนาะเป็นอุทาหรณ์แกบอกว่าฝากบอกทุกๆคนว่า บางคนนะ อ่าที่ทนอยู่ เพราะเขาได้ในสิ่งที่ต้องการ ตัวพี่เอง ถ้าคิดจะก้าวหรือเลือกใหม่ พี่กลัวไปเจอคนที่ให้พี่ไม่ได้ นะคะถึงแม้เจ็บปวดหลายคนบอกว่าชีวิตความสุขอยู่ที่ไหนที่ถามแกเพื่อนของแกทุกคนรู้หมดนะคะแกตอบว่า ก็ลูกไงหัวใจอ่าครอบครัวไงที่เราทำได้ เออเราก็อยู่เหมือนเพื่อนกันแก่ไปแล้วเรื่องนั้นพี่ก็ไม่ได้มีอะไรละแบบไม่มีอารมณ์แล้วอ่ามันห่างหายมานานอืมพี่อยู่ได้เขาพูดอย่างนี้ บางครั้งเวลาไปเที่ยวอ่า ยุโรปนะคะถ้าเมืองไทยนี่ไปใครไปมันเออเพราะถ้าไปขึ้นเครื่องไปด้วยกันเนี่ย ลูกๆก็ไม่ชอบไปบ้านนอกเหมือนกันนะคะก็จะอยู่พัทยากับพ่อนะคะ ส่วนตัวแกก็จะยาวไปหาครอบครัวเลยแล้วก็จะแวะกลับมา กลับบ้านด้วยกันนะคะกลับมาที่ประเทศที่แกอยู่ด้วยกันเนาะ เออนี่แหละเป็นสิ่งนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากบอกทุกๆคนว่าแล้วพี่เขาก็ขอฝากอีกครั้งว่า ถ้าเริ่มต้นผัวเมียไม่ว่ารวยหรือจนถ้ายืนหยัดอยู่ด้วยกันและเข้าใจกันอย่าปล่อยปละละเลยให้พลาดเหมือนตัวแกนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เขาให้เราไม่ได้แล้วเลิกยอมเลิกลากับเรา เนาะอันเนี้ยเรายิ่งแย่นะคะอันนี้มุมของพี่เขาเนาะฝากมาเรายิ่งแย่แต่สามีของพี่ถือว่าหนึ่งเขารับผิดชอบในส่วนที่ เขาให้พี่ดาวสองสัญญาว่า เราจะไม่เลิกลากันสมบัติจะเป็นของลูกและแกก็มีเด็กมาตลอดเด็กใหม่ตลอดไม่ซ้ำหน้านะคะจนถึงปัจจุบันอยากไปไหนก็ไปก็ยังไม่เห็นมีตัวตนแต่ว่าจะแอบส่งหรืออะไรพี่ไม่ได้ใส่ใจแล้วนะคะเริ่มแรกทะเลาะกันก็จริงพอได้สิ่งที่เราต้องการเราก็มีสิทธิ์ที่จะเอ่ยอะไรเงินเดือนถึงเวลาติ้งเข้าถึงเวลาติ้งเข้าบ้านช่องเขารับผิดชอบทุกอย่าง อ่าส่วนลูกส่วนเต้าเขาดูแลทุกอย่าง พี่ก็เลยนึกว่าเออเนาะคนเรา บางครั้งอ่ะมันมีทางเลือกแหละแต่ถ้าเลือกออกไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการล่ะเราจะทำยังไงแกว่าอย่างนี้นะคะเนาะในมุมมองคนอื่นมองดูเลิศหรูผัวรวยอืมลูกๆอ่าเป็นหน้าเป็นตาเรียนจบแล้วนะคะเป็นหนุ่มเป็นสาวตอนนี้มีคู่แล้วมีแฟนแล้วทั้งคู่แต่ยังไม่มีหลานพี่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเมืองไทยทุกปี คนเดียวเนาะเพราะว่าถ้าไปกับสามียังไงก็แยกกันไปเนาะแกก็เลยบอกว่า นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตของคนเนาะความสุขมันแตกต่างแต่ถ้าเราเลือกแล้วเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ในสิ่งที่เราเป็นนะคะความสุขของพี่ไม่ได้ไปฝากไว้กับความรักของสามีอีกต่อไป เนาะ นี่คือคำยืนยันนะคะแต่ใจแกเข้มแข็งมากถามว่าบางครั้งเหนื่อยป่วย อยากได้สามีคืนไหมแกบอกว่าอยากได้ อยากได้คืนแต่เขาก็ดูแลแบบเพื่อนเขาก็ไม่ได้ปล่อยปละเพราะเราอยู่บ้านเดียวกันพี่ก็ทำอาหารทำอะไรทุกอย่าง และสิ่งที่อยู่กันมายี่สิบกว่าปีหลังจากที่เขามีผู้หญิงหรือมาล่องมาแล่งเนี่ยนะ เขาก็ไม่เคยเอาผู้หญิงเข้ามาอยู่ที่นี่บ้านนี้ก็เป็นสิทธิ์ของพี่และลูกอืมนะอันนี้ถือว่าฝรั่งคนนี้ เขาเรียกว่ามั่นคงกับคำสัญญาจริงนะและเมียก็ไม่มีที่ติ นะที่จะทำให้เขา จับผิดอะไรได้เลยเขาพูดเสมอว่าเธอเป็นคนดีเธอเป็นแม่ของลูกฉันไม่เสียใจเลยที่ได้เธอมาเป็นเมียแล้วก็ขอบคุณทุกเรื่องราวแล้วก็ขอโทษในสิ่งที่ฉันเป็นไปนะคะเราก็ขอให้อยู่เป็นเพื่อนเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกแบบนี้ตลอดไปฉันจะไม่ทิ้งเธอ นะคะแต่นิสัยของฉันก็ทิ้งไม่ได้เจ็บบ่พี่น้อง <laughs> เนาะสมมติว่าตัวเรานะเออถ้าเราไปอยู่จุดนั้นเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราเลือกอะไรเลือกอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกๆปัญหาของแต่ละคนเนี่ยเราจะไปฟันธงหรือจะไปบอกว่าไม่ดีเลิกสิหาใหม่ อ่า ไม่ดีนั่นไม่ดีนี่เนี่ยมันเป็นมุมที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงยายจ๋าอยากพูดเสมอนะคะบางครั้งบางคนเนาะอดทนเพื่อจะหาทางออกเพราะอยู่แล้วไร้ค่าโอเคอันนั้นน่ะดิ้นรนเถอะเนาะแต่เคสนี้ อ่าพี่เขาอยู่แล้วมีค่าเนาะแล้วได้ในสิ่งที่เราต้องการเพียงแค่ขาดผู้ชายไปหนึ่งคนกลายเป็นจากผัวมาเป็นเพื่อน เป็นพ่อของลูกที่ดูแลเรา ก็ถือว่าโชคดีในในอีกมุมหนึ่งกับอีกหลายๆคนที่พอไปติดใหม่แล้วเทเมียอ่าทุกสิ่งทุกอย่างไปโยนให้ผู้หญิงใหม่นะคะและอีกหนึ่งเนาะอยากบอกทุกๆคนว่าเราเป็นผู้หญิง เหมือนกันไม่ว่าทางเมืองไทยหรือคนทำงานนะคะหญิงบาร์หรือไม่ว่าอะไรก็ช่าง อย่าดูถูกกันอืมเราต้องย้อนมองเราก่อนว่าความผิดอะ ที่ผัวเราเปลี่ยนใจหรือผัวเราไปเจอแบบนี้หรือไปได้ชิมของใหม่เนี่ยเริ่มต้นจากอะไร นะคะอ่าอันนี้เป็นคำพูดของพี่เขาเหมือนกันพี่เขาไม่เคยโทษฝ่ายหญิงเลยผัวเราไม่ดีเองผัวเราชอบแบบนั้นเองและผิดที่เรา ปล่อยปละละเลยตั้งแต่แรกถามว่าเชื่อไปใจไหมทีแรกอ่าพี่เขาก็บอกว่าไม่ได้เชื่อใจหรอกแต่ว่าเวลาไปเมืองไทยเดือนนึง อยู่ที่เนี่ยเราอยู่ตลอดแกว่าอย่างนี้ฉันก็อยากอยู่กับพ่อแม่ฉันป่ะนั่นคือเริ่มต้นกับความรู้สึกของแกนะคะเหมือนตัวยายจ๋าเอออยู่กับเพื่อนพี่ที่มีปัญหาเยอะๆแม้กระทั่งคนที่เขาค้ออยู่กันมายี่สิบเจ็ดปีปล่อยผัวมาพัทยาอาทิตย์เดียวนะคะเนาะ สามีกลับไปบ้านฝรั่งกลับไปบ้านขอหย่าเลยครั้งแรกทุกคนถามว่าทำไมกล้าให้ผัวไปเที่ยวคนเดียวแล้วตัวแกก็มั่นใจในสามีเพราะมาอยู่เมืองนอกนานแล้วกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะเนาะช่วงผัวปลดเกษียณ แกก็บอกว่าอุ้ยอยู่ด้วยกันมาแกไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างนั้นเนาะฉันเชื่อใจเขา ผัวไปเที่ยวกลับมาขอหย่าเลยบ้านช่องของให้หมดอืมขอรถกระบะคันเดียวไปแนบพี่น้องขา คิดดูนะคะนั่นเป็นข้อควรระวังที่ยายจ๋าเวลากลับเมืองไทยเนี่ยเราจะมีความสุขด้วยกันเที่ยวด้วยกันเฮฮาด้วยกันไม่ปล่อยวางเด็ดขาดแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ สามีก็ไม่ได้มั่งมั่งมีหรือร่ำรวยอะไรแต่ว่าเขาเราในความรู้สึกของเราคือเราโชคดีอย่างละคือหนึ่งเขารักครอบครัวสองเขาช่วยเหลือครอบครัวเราได้ในมุมที่ไหวที่เราไม่ต้องเดือดร้อนแต่ไม่ได้มากมายสามอืมเขาเป็นคนพาเรามาอยู่ที่นี่ทำงานเราก็มีงานที่ช่วยเหลือครอบครัวเองอันนี้คือมุมยายจ๋านะคะแต่มุมของพี่เนี่ยเขาเรียกว่าตกถังข้าวสารอืมถามว่าความรักจากสามีก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะในเมื่ออยู่กันมากับสามสิบปีเขาก็ยังรักษาส่วนที่เป็นของเมียหนึ่งเงินเดือนรายเดือนอยู่ที่นี่ก็ตามเข้าบัญชีทันทีสองอ่าจะไปเมืองไทยซื้อตั๋วอ่าขอเท่าไหร่ให้อืมเพราะเขามีเงินนะคะสาม อ่า เขาเมียบอกว่าเธอจะทำอะไรไปมาเลเกมายังไงห้าม อ่าเอาผู้หญิงเข้าบ้านและฉันจะไม่หย่ากับเธอฉันจะเป็นเมียคนเดียวของเธอ นะแล้วเขาก็เป็นคนพูดออกมาแบบนี้เลยว่าเธอคือเมียที่ถูกกฎหมายของฉันเป็นแม่ของลูกของฉันเป็นคนที่ครองสมบัติของฉัน อ่านะ อ่าเธออยู่ตรงนี้บ้านหลังนี้เป็นของเธอ อ่าเขาก็ทำทุกอย่างให้อันนี้มันเป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนกับความเจ็บปวดนะแล้วพี่เขาก็อายุมากแล้วเนาะห้าสิบกว่าละห้าสิบกว่าละปัจจุบันแกพูดได้เต็มปากเลยว่าอยู่แบบเพื่อนเวลาไปเที่ยวสเปนเที่ยวอิตาลีกับลูกเนี่ยไปอย่างมีความสุขนะคะไปอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างครอบครัวเพราะตัดจากความรักกลายมาเป็นเพื่อนเนาะมันก็อยู่ด้วยกันได้กับส่วนที่เขาบริการหรือดูแลแต่ เขาเรียกว่า เพราะผู้ชายคนนี้ถือว่า หนึ่งมีเงินสองรักษาคำสัญญาสามไม่เคยพูดให้พี่เขาเจ็บเนื้อเจ็บช้ำน้ำใจนะคะไม่ย้ำล่ำไรอ่าสี่ เขามีพอที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองชีวิตฉันแก่แล้วเธอก็เหมือนกันเขาพูดเลยนะคะว่าเธออยากมีความสุขแบบไหนเธอทำไปขอบคุณที่ยังเป็นแม่ของลูกและยังเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของฉันอยู่ เนาะดูสิ ดูสิ นี่ต่างหากคือสิ่งที่ต่างคนต่างเลือกอืมต่างปัญหานะคะ เออเนาะหลายๆคนบอกว่ามีหลักฐานขนาดนั้นพี่ฟ้องเลยยึดมันให้หมดไม่ให้มันเหลือหมดตัวพี่เขาบอกพี่ไม่ทำหรอกแค่นี้โอเคนะอ่าชีวิตคนเราอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวพี่ก็ตายขออยู่แบบนี้แหละนะหนึ่งความรักสองยังได้เห็นหน้าเขาสามเรายังเป็นตัวตนอยู่ตรงนี้นะคะสี่อิสระเงินทองก็ยังดูแลเหมือนเดิม นะคะนี่แหละเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็อยากมาบอกทุกๆคนว่ามาเล่าสู่กันฟังนะคะแบบนี้ก็ยังมีอยู่ เนาะนี่คือความจริงนะคะเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าซินเดอเรลล่านะคะตกถังข้าวสารแต่ความช้ำอยู่ในใจมีใครรู้บ้าง เนาะพี่น้องยังไม่รู้เลยนะคะพี่น้องคะ พี่น้องทางเมืองไทยอยู่ปัจจุบันยังไม่รู้เลยว่าชีวิตแกเป็นยังไง เพราะกลับไปเลื่อนหรูแล้วก็ปกติเลยว่าทางบ้านเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นสามีอยู่แล้ว เพราะสามีไม่ชอบที่จะไปบ้านนอกนะคะที่จะไปบ้านนอกเนาะลูกๆก็เช่นกันใหม่ๆเล็กๆตอนนั้นยังไปอยู่ไม่กี่ครั้งแล้วหลังๆมาเขาก็ไม่ไปเลยมันก็เลยเป็นภาพที่ยังวาดฝันแล้วก็ความสุขให้กับทางครอบครัวเพราะเงินทองไม่ได้บ่อนทอนนะอืมช่วยเหลือลูกหลานส่งลูกส่งหลานจนโตจากเงินของสามีเนาะเออเป็นพลังกำลังใจให้กับทุกคนได้และตัวเองก็มีความสุขตรงนี้ ความสุขในความรู้สึกเจ็บปวดนิดๆในหัวใจแต่พอปล่อยวางได้แกก็ทำใจที่จะอยู่เป็นแม่ของลูกเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายอ่าและสามีท้ายๆเนี่ยปีนี้นะเขาก็พูดเลยนะว่าฉันก็แก่มากแล้วนะเออ จริงๆแล้วอะนะฉันน่ะมันไม่ดีเอง ขอบคุณนะที่เธอยังอยู่เป็นเพื่อนเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายและดูแลฉันยามเจ็บป่วย อ่า แต่ถามว่าหยุดไหม ช่วงนี้โควิดไงไปเมืองไทยไม่ได้นะคะ อ่าไปเมืองไทยไม่ได้ก็เผาหน่อยเผาหน่อย <laughs> ว่ากันไปเนาะเออนี่แหละนะคะชีวิตคนเรายิ่งกว่าละครนะคะบทเรียนชีวิตแตกต่างกันความทุกข์ยากในหัวใจก็แตกต่างกันนะคะการตัดสินใจที่จะเลือกก็อยู่ที่เจ้าของเรื่องเช่นกันนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยที่โทรมา เล่าสู่กันฟังและอนุญาตให้ยายจ๋ามา ส่งต่อให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ